Four Major Rivers Restoration Project หรือโครงการฟื้นฟูแม่น้ำสายใหญ่ทั้ง 4 สายของเกาหลีใต้ เป็นโครงการยิ่งใหญ่ที่รัฐบาลเกาหลีใต้ ทุ่มงบประมาณกว่า 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 626,000 ล้านบาท ในการพัฒนาแม่น้ำสายหลักของประเทศทั้ง 4 สาย ได้แก่แม่น้ำนักดง ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศ แม่น้ำยุงซานทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศแม่น้ำเกอุมทางฝั่งตะวันตกของประเทศ และแม่น้ำฮันทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ ให้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำสะอาด ที่สามารถสร้างอาชีพให้แก่ชาวบ้านที่อยู่บริเวณริมแม่น้ำ และแก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้อย่างยั่งยืน โครงการฟื้นฟูแม่น้ำทั้ง 4 สายนี้ ประกอบไปด้วยการก่อสร้างเขื่อนใหม่ทั้งสิ้น 20 เขื่อน จากเดิมที่มีอยู่แล้ว 87 เขื่อน การบูรณะฟื้นฟูพื้นที่ริมแม่น้ำความยาวหลายร้อยกิโลเมตรการขุดลอกแม่น้ำแต่ละสายให้มีความลึกโดยเฉลี่ย 6 เมตร การติดตั้งเครื่องบำบัดน้ำเสียในบริเวณที่มีมลภาวะทางน้ำ การย้ายเกษตรกรที่ทำการเกษตรอยู่ริมแม่น้ำออกจากพื้นที่เพื่อป้องกันการก่อมลพิษทางน้ำ รวมถึงการก่อสร้างทางสำหรับจักรยาน ความยาว 1,700 กิโลเมตร ตลอดริมฝั่งแม่น้ำรัฐบาลเกาหลีใต้เชื่อว่าเมื่อโครงการเสร็จสมบูรณ์แล้วจะสามารถสำรองน้ำดื่มได้ 50 ล้านคิวบิกเมตร และกักเก็บน้ำในยามที่เกิดน้ำท่วมได้มากถึง 90 ล้านคิวบิกเมตร นอกจากนี้ก็ยังช่วยฟื้นฟูคุณภาพชีวิตของคนที่อยู่ต้นน้ำและปลายน้ำอีกด้วยอย่างไรก็ตามหลายฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็ออกมาแสดงความเห็นว่าการก่อสร้างครั้งนี้จะก่อให้เกิดผลกระทบโดยตรงต่อสิ่งแวดล้อม เหมือนทุกครั้งที่ทางการเกาหลีใต้พัฒนาลุ่มน้ำใดลุ่มน้ำหนึ่ง จากนั้นก็จะมีการก่อสร้างโรงแรม คอนโดมิเนียม รวมถึงโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆตามมา ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายต่อธรรมชาติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นายเจมส์ การ์ด ผู้สื่อข่าวชาวอเมริกันที่ประจำอยู่ในเกาหลีใต้มาเป็นเวลานาน ได้แสดงความเห็นว่าเกาหลีใต้กำลังดำเนินการฟื้นฟูแม่น้ำสายหลักในแบบที่สวนทางกับชาติอื่นๆ เพราะในขณะที่หลายประเทศเลือกที่จะยุติการสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำเพื่อฟื้นฟูแม่น้ำตามธรรมชาติ เกาหลีใต้กลับเลือกที่จะสร้างเขื่อนเพิ่ม ทำให้ปัจจุบันเกาหลีใต้มีเขื่อนมากกว่า 18,000 แห่ง ในขณะที่จีนมีมากถึง 87,000 แห่งด้านสื่อท้องถิ่นของเกาหลีใต้ได้รายงานเพิ่มเติมว่า ปัจจุบันพื้นที่ชุ่มน้ำหลายแห่งกลายสภาพเป็นทรายกองโตหลายกอง พร้อมกับเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่ทำงานตลอดเวลา อีกทั้งดินปริมาณกว่า 500 ล้านคิวบิกเมตร ก็ถูกขุดออกไปเพื่อใช้ในการก่อสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ ทำให้ประชาชนจำนวนมากที่เห็นความเปลี่ยนแปลงดังกล่าว รู้สึกไม่พอใจที่สิ่งแวดล้อมที่เคยสมบูรณ์ถูกทำลาย